สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อลลิตาสิริวัฒน์วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาในหัวข้อเรื่องความรุนแรงค่ะ พูดถึงความรุนแรงนะคะ เป็นปัญหาทางสังคมที่นับวันจะมีแนวโน้มที่แสดงออกถึงการทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยรุ่นนะคะ ซึ่งเป็นวัยที่หัวเลี้ยวหัวต่อใช่ไหมคะ เพราะว่ามีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของวัยรุ่นเองนะคะ แล้วก็สภาพครอบครัว สภาพสังคมต่างๆนะคะ ที่เป็นตัวหล่อหลอมพฤติกรรมทางวัยรุ่นผ่านสื่อต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเคยเห็นตามข่าวไหมคะ เช่น นักเรียนยกพวกไปตีกันจากนักเรียนเป็นนักเลงใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่อง แต่เราไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็อาจจะทำให้เราได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูค่ะว่าความรุนแรงหมายถึงอะไรนะคะ ความรุนแรงหมายถึงพฤติกรรมหรือการกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่งต่อบุคคลอื่นนะคะ โดยใช้อำนาจกำลังหรือคำพูดรุกรานสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลนะคะ โดยความรุนแรงเราจะแบ่งออกเป็น 4 ด้านนะคะ ด้านแรกคือด้านร่างกาย คืออะไรก็คือการกระทำที่ทำให้ร่างกายของผู้ถูกกระทำเนี่ยบาดเจ็บด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ชกต่อยทุบตีนะคะ อย่างเช่นง่ายๆ ก็คือที่เวลานักเรียนยกพวกตีกันเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นความรุนแรงทางด้านร่างกายนะคะ แล้วมันจะเกิดอะไร มันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บ อาจจะพิการหรือรุนแรงจนถึงขั้นสูญเสียชีวิตได้นะคะ ด้านที่2นะคะคือด้านจิตใจค่ะ เคยได้ยินไหมคะคำว่าบูลลี่นะคะ หรือว่าการที่เราเนี่ยชอบพูดจาให้ร้ายกันนะคะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยเกิดความรู้สึกอับอายด้อยค่านะคะ อันนี้ก็คือความรุนแรงทางด้านจิตใจนะคะทำให้ผู้ที่เขาถูกกระทำเนี่ยเกิดความรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเกิดความเครียด แล้วก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ ด้านที่3ค่ะ ความรุนแรงทางเพศนะคะ ด้านนี้ก็คือการกระทำที่มีวัตถุประสงค์ในการตอบสนองความต้องการทางเพศของผู้กระทำหรือบังคับหลอกลวงให้ผู้อื่นยินยอมนะคะ อย่างเช่นบางครั้งที่เรามักจะเห็นในข่าวก็คือผู้หญิงเนี่ยถูกข่มขืนใช่ไหมคะ โดยที่เขาไม่ได้เต็มใจ อันนี้คือเป็นความรุนแรงทางเพศนะคะ อีกอันนึงค่ะ การละเลยและการทอดทิ้งนะคะ อันนี้ก็คือพฤติกรรมที่บุคคลละเลย ไม่เอาใจใส่ดูแลหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อผู้ที่อยู่ในความดูแล เช่นพ่อแม่ทอดทิ้งลูกนะคะ หรือว่าตัวลูกทอดทิ้งพ่อแม่เมื่อยามแก่เฒ่านะคะ อันนี้คือประเภทของความรุนแรงนะคะ ทีนี้ค่ะ สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะทำไมเราถึงมีความรุนแรงเกิดขึ้น สาเหตุจะเกิดจาก 3 ปัจจัยหลัก ปัจจัยแรกเลยคือปัจจัยพื้นฐานส่วนบุคคลค่ะ ก็คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะ มันเกิดจากอารมณ์ แล้วก็บุคลิกภาพส่วนบุคคลของเรานะคะ ที่ก่อให้เกิดความรุนแรงบางคนอารมณ์ร้อนนะคะ เป็นคนหัวร้อนง่ายใช่ไหมคะ แล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยใช้กำลังในการแก้ไขปัญหานะคะ บางคนนะคะอาจจะถูกเลี้ยงดูมาด้วยการที่ใช้ในเรื่องของความรุนแรง ก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับการปลูกฝังนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เขาอยู่นะคะ ก็เลยทำให้เขาเกิดพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงขึ้นนะคะ2ค่ะ คือปัจจัยค่านิยมและความเชื่อของสังคมนะคะ อันนี้เนี่ยคือมันอยู่ในกลุ่มของสังคม เคยมีความเชื่อบางอย่างนะคะในสังคมอินเดียนะคะ เขาบอกว่าสังคมอินเดียสมัยก่อนนะคะว่าหากสามีตายนะคะหรือเสียชีวิตภรรยานะคะที่เป็นคู่ของเขาเนี่ยจะต้องตายตามโดยการกระโดดเข้ากองไฟนะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นความรุนแรงที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับผู้หญิงใช่ไหมคะปัจจุบันทางอินเดียเขาก็ยกเลิกไปแล้ว เพราะเขามองว่ามันเป็นความรุนแรงต่อผู้หญิงเกินไป แต่อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยของค่านิยมความเชื่อของสังคมเขานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดสาเหตุของความรุนแรงนะคะ 3 ค่ะ ปัจจัยจากสภาพแวดล้อมค่ะ ก็คือสังคมแวดล้อมที่เราอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวกลุ่มเพื่อนหรือสังคมภายนอกต่างๆนะคะ ที่เราเห็นแล้วเขามีการใช้ความรุนแรง ก็ทำให้เราเกิดการซึมซับแล้วก็ใช้ความรุนแรงเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุของความรุนแรงนะคะ ทีนี้ค่ะครูมีภาพให้นักเรียนดูค่ะ เป็นยังไงคะ ภาพแรกนะคะ เป็นรูปผู้ชายแล้วก็มีหมัดออกมาจากปากเขานะคะ รูปนี้สื่อให้เห็นถึงความรุนแรงทางด้านไหนคะ ด้านจิตใจใช่ไหมคะ ใช้คำพูดนะคะที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่เสียใจด้อยค่าอับอายใช่ไหมคะ รูปที่2ค่ะ เป็นไงคะ เด็กโอ้โหหน้าตาน่ารักเชียวใช่ไหมคะ แต่ความรุนแรงด้านนี้น่าจะเป็นด้านไหนคะ การละเลยและทอดทิ้งนะคะ เหมือนที่เราเห็นตามข่าวใช่ไหมคะ ซึ่งการละเลยและทอดทิ้งเนี่ยเรามักจะพบในกลุ่มแม่วัยรุ่นใช่ไหมคะ ที่ตั้งครรภ์โดยที่ไม่พึงประสงค์ หรือว่าตั้งท้องก่อนวัยอันควรใช่ไหมคะ พอคลอดออกมาแล้วไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้ก็นำเด็กไปทิ้งใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะรูปนี้โอ้โหง้างมือเลยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นความรุนแรงทางด้านร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ดูถ้าผู้หญิงน่าจะไม่สมยอมใช่ไหมคะก็คือความรุนแรงทางเพศนั่นเองนะคะเป็นยังไงคะความรุนแรงนะคะมันบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยนะคะเพราะมันอยู่ในบริเวณรอบตัวใกล้ตัวเรามากเลยใช่ไหมคะทีนี้ค่ะเรามาดูค่ะว่ามันมีอีกอันหนึ่งที่มันเป็นอิทธิพลหลักเลยนะคะที่ทำให้เราเกิดความรุนแรงขึ้นนะคะนั่นก็คือสื่อค่ะนักเรียนสื่อสังคมต่างๆช่องทางการติดต่อวัยรุ่นเราเนี่ยมักจะเล่นกันอย่างเห็นได้ชัดอย่างเช่น Facebook ใช่ไหมคะ Twitter Instagram หรือว่า LINE พวกนี้นะคะสื่อพวกนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความรุนแรงขึ้นนะคะมันเป็นยังไงนะคะนักเรียนมักจะเสพสื่อจากสิ่งที่เราชอบเล่นกันใช่ไหมคะอย่างบางครั้งเนี่ยการเล่นเกมก็เป็นอีกสื่อหนึ่งนะคะบางคนเล่นเกมที่มันมีการต่อสู้กันนะคะแล้วก็เลียนแบบพฤติกรรมนะคะเลียนแบบพฤติกรรมตามเกมแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตจริงนะคะหรืออย่างเช่นที่นักเรียนเคยเห็นข่าวที่ว่าเด็กนักเรียนใช่ไหมคะมีคุณพ่อเป็นตำรวจนะคะแล้วก็ไปขโมยปืนคุณพ่อมาจะมายิงเล่นกับเพื่อนเหมือนในเกมแต่ปรากฏว่าในปืนนั้นน่ะมันมีลูกกระสุนอยู่แล้วเด็กก็โหชักเหมือนในเกมคือในเกมมันก็จะมีท่าทางใช่ไหมคะพอเด็กยิงไปปุ้งปรากฏว่าโดนเพื่อนนะคะอันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่เด็กได้รับมาจากสื่อนะคะทีนี้ค่ะการรับอิทธิพลของสื่อเนี่ยมันก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบไม่ได้หมายความว่าการที่เราเสพสื่อแล้วมันจะทำให้เราเกิดสิ่งไม่ดีด้านบวกมีไหมมีค่ะมันเป็นการเปิดโลกทัศน์อย่างหนึ่งของนักเรียนใช่ไหมคะมีการเกิดการเรียนรู้ของวัฒนธรรมต่างๆของสังคมต่างๆใช่ไหมคะถ้าเรารู้แล้วเราเอามาปรับใช้นะคะเอาความรู้ต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ด้านข่าวหรือว่าด้านการเรียนอะไรต่างๆถ้าเราเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ด้านบวกมันก็จะส่งผลดีต่อตัวเราใช่ไหมคะแต่ถ้านักเรียนเอามาใช้ในด้านลบนะคะมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยซึมซับในสิ่งที่ไม่ดีลงไปใช่ไหมคะแล้วก็บางครั้งนะคะตัวเราตัววัยรุ่นเองขาดการยั้งคิดขาดการใช้วิจารณญาณขาดการวิเคราะห์สื่อนั้นนะคะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีแบบแผนในการใช้ชีวิตที่ผิดๆไปนะคะต่อมาค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เราใช้สื่อทางด้านลบมีอะไรบ้างนะคะผลกระทบเลยก็คือเรามีความเชื่อที่ผิดนะคะเกิดการเลียนแบบที่ผิดนะคะแทนที่เราจะมีการเลียนแบบที่ถูกต้องแต่พอเราไปดูสื่อทางด้านลบเราก็จะเกิดการเลียนแบบที่ผิดนะคะแล้วก็บางอย่างมันอาจจะไม่เหมาะสมต่อการที่วัยรุ่นจะไปปฏิบัติตามนะคะอาจจะถูกยั่วยุนะคะจนให้เกิดการยับยั้งชั่งใจนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองนะคะทีนี้ค่ะผลกระทบจากการใช้ความรุนแรงมันเกิดผลกระทบอะไรบ้างนะคะผลกระทบหลักๆเลยตัวเรานะคะทางด้านร่างกายจิตใจ สติปัญญาแล้วก็ทัศนคติของเรามันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะถ้าเราใช้ความรุนแรงเราก็จะมองว่าการใช้ความรุนแรงเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะแต่จริงๆแล้วความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องเลยนะคะการพูดคุยกันการปรับความเข้าใจกันอันนี้คือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะผลกระทบอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะก็คืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะถ้าเราไปใช้กำลังนะคะเกิดการใช้อาวุธขึ้นมานะคะต่อสู้ข่มขืนหรือว่าทำลายสิ่งของนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลกระทบของวัยรุ่นนะคะที่เรามักจะเห็นได้ชัดเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งผลกระทบในครอบครัวค่ะนักเรียนคงไม่มีใครหรอกใช่ไหมคะที่อยากจะเห็นความรุนแรงภายในครอบครัวนะคะเคยไหมคะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันไหมคะถ้านักเรียนไม่เคยเห็นถือว่าดีมากๆเลยค่ะต้องชื่นชมครอบครัวของนักเรียนนะคะที่ไม่ทะเลาะกันให้เห็นนะคะครูเชื่อว่าหลายๆบ้านนะคะมันต้องมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองในบ้านเนี่ยจะแสดงให้เราเห็นไหมนะคะถ้าบ้านไหนไม่เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันเลยนะคะถือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นตัวอย่างพฤติกรรมที่ดีให้กับลูกนะคะและนักเรียนก็จะไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้นักเรียนก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขนะคะไม่ใช้ความรุนแรงแต่บางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันให้เห็นใช่ไหมคะเราก็เป็นยังไงคะบางทีเราก็จะเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่บ้านแล้วพ่อแม่ทะเลาะกันตลอดเลยยิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ลงไม้ลงมือกันเราก็จะยิ่งรู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นผลกระทบทำให้เราเกิดความรู้สึกยังไงคะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่บ้านบางทีเราก็จะขาดความรู้สึกว่าไม่ได้รับการเอาใจใส่ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรใช่ไหมคะทีนี้เราจะมีการหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงได้ยังไงนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราควรจะเลือกคบเพื่อนที่ดีนะคะคบเพื่อนที่พาเราไปในทางที่ดีนะคะจริงๆครูไม่ได้บอกว่านักเรียนอย่าไปคบคนนั้นอย่าไปคบคนนี้ครูเชื่อว่าเราสามารถคิดได้ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีนะคะคนบางคนคบเป็นเพื่อนได้นะคะแต่ควรจะไม่สนิทชิดเชื้อกันมากเกินไปนะคะเพื่อนดีพาเราไปทางที่ดีนะคะถ้าเพื่อนที่ไม่ดีเราก็ควรที่จะปฏิเสธแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ2ค่ะฝึกฝนตัวเองให้มีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งยั่วยุที่เข้ามานะคะถ้าเราฝึกฝนตัวเองให้เราเป็นคนใจเย็นนะคะเมื่อเราเจอสิ่งยั่วยุเราก็จะสามารถจัดการกับปัญหาตรงนั้นได้โดยที่ไม่เอาความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องนึกออกไหมคะแต่ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยเป็นคน อารมณ์ร้อนพอเจอสิ่งยั่วยุเล็กน้อยเราก็จะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะคะอดทนอดกลั้นตัวเองนะคะ 3 ค่ะหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีการยั่วยุหรือมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงอันนี้เนี่ยนักเรียนเคยเห็นข่าวไหมคะว่าเด็กบางคนถูกลูกหลงจากการที่เขาทะเลาะกันจากการที่เขาตีกันวัยรุ่นนะคะด้วยความที่เราอยากรู้ใช่ไหมคะถ้าเวลาเราเห็นคนทะเลาะกันสิ่งที่เราควรทำคือหนีใช่ไหมคะแต่วัยรุ่นบางคนพอเห็นเขาทะเลาะกันเป็นไงคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็อัดวิดีโอใช่ไหมคะแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับอันตรายได้เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราควรทำก็คือหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่หรือการเข้าไปใช้สถานการณ์แบบนั้นนะคะแล้วก็แจ้งกับทางคนที่เกี่ยวข้องถ้าอยู่ในโรงเรียนเราเห็นเพื่อนทะเลาะกันเราก็ควรที่จะออกมานะคะแล้วก็ไปแจ้งคุณครูตัวเราเองคนเดียวคงไม่สามารถไปห้ามคนที่เขาทะเลาะกันได้เผลอๆเราอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแจ้งบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือคนที่มีอำนาจในการที่จะมาห้ามให้เขาหยุดการทะเลาะหรือการใช้ความรุนแรงได้นะคะอีกอันนึงค่ะเลือกรับสื่อที่เหมาะสมนะคะก็คือในการเสพสื่อเนี่ยแน่นอนว่าวัยรุ่นสมัยนี้ Facebook Twitter Line Instagram พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราเป็นสื่อโซเชียลที่เราใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะเราควรจะเลือกรับสื่อที่มันเหมาะสมนะคะดูว่าอันไหนที่เราควรจะดูแล้วก็ใช้การคิดวิเคราะห์ตามนะคะไม่ใช่หมายความว่าคุณจะรับทุกอย่างมานะคะแล้วก็คุณก็จะปฏิบัติตามแบบนั้นไม่ใช่นะคะควรที่จะเลือกรับสื่อที่เหมาะสมแล้วก็ใช้เป็นแนวทางในทางที่ถูกที่ควรนะคะความรุนแรงค่ะเป็นการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายจิตใจตลอดจนทรัพย์สินนะคะซึ่งรูปแบบความรุนแรงก็ประกอบด้วยด้านร่างกายจิตใจทางเพศแล้วก็การละเลยหรือการทอดทิ้งใช่ไหมคะมันมีสาเหตุมาจากปัจจัยพื้นฐานส่วนบุคคลความเชื่อสภาพแวดล้อมนะคะโดยที่มีสื่อเป็นอิทธิพลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวัยรุ่นนะคะควรที่จะเลือกบริโภคสื่ออย่างมีสติและวิจารณญาณนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะคะมีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องความรุนแรงทางด้านละเลยและทอดทิ้งนะคะเป็นเรื่องที่ครูได้ประสบพบเจอมากับครอบครัวหนึ่งนะคะซึ่งอยากจะมาเล่าให้นักเรียนฟังว่าบางครั้งเนี่ย การที่เรารู้สึกว่าการกระทำแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกตินี่แต่จริงๆแล้วมันอาจจะกระทำให้คนที่เขาถูกกระทำเนี่ยรู้สึกแย่ได้นะคะเป็นเรื่องราวของบ้านบ้านหนึ่งค่ะที่ครูเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักกับคุณพ่อเขานะคะก็คือคุณพ่อเขาเนี่ยทำงานหนักมากนะคะแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยความแบบ ดีนะคะลูกอยากเรียนพิเศษก็ให้เรียนลูกอยากได้โทรศัพท์ใหม่ซื้อให้ลูกอยากได้อะไรให้หมดเลยค่ะนะคะแต่ตัวคุณพ่อไม่เคยมาถามลูกเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเรียนเป็นยังไง ช่วงนี้งานเยอะไหมไม่เคยที่บ้านมีกันอยู่แค่2คนพ่อกับลูกนะคะอยู่ในบ้านแล้วก็พอตอนเช้าพ่อไปทำงานลูกก็ไปเรียนเองนะคะกลับมาบ้านลูกก็ต้องมาอยู่บ้านคนเดียวโดยที่พ่อกว่าจะกลับมาก็ดึกนะคะแต่สิ่งที่พ่อให้ตลอดคือเงินแต่ว่าลูกเขาเป็นเด็กดีค่ะลูกก็จะเรียนหนังสือแต่สิ่งหนึ่งที่เด็กรู้สึกตลอดก็คือเด็กรู้สึกว่าเขาถูกการละเลยจากพ่อแม่ บางครั้งเขาอยากจะไปถามอะไรกับคุณพ่อเขาเนี่ยเขาก็ถามไม่ได้นะคะอยู่ในบ้านเดียวกันแท้ๆนะคะแต่ไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะคะถ้าวันไหนลูกตื่นเช้ามานะคะมาทันที่พ่อก่อนพ่อไปทำงานก็จะได้นั่งกินข้าวด้วยกันแต่ก็ไม่เคยถามเลยเพราะว่าพ่อก็จะนั่งกินข้าวไปแล้วก็ดูโทรศัพท์ไปนะคะลูกก็เลยเกิดความรู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่โอเคเลยนะคะทีนี้ตัวลูกเขาเนี่ยก็เลยมาปรึกษากับครูบอกว่าเขาจะทำยังไงดีนะคะแล้วด้วยความที่ครูรู้จักกับคุณพ่อก็เลยลองคุยกับคุณพ่อเขาดูแล้วบอกว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการละเลยลูกหรือเปล่าเขาก็มองว่าแต่ผมก็หาเงินให้เขานะที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อเขาใช่ไหมคะแต่สิ่งหนึ่งที่เด็กอยากได้คือความรักความเอาใจใส่ใช่ไหมคะครูก็เลยลองคุยกับคุณพ่อแล้วบอกคุณพ่อว่าลองหาวันหยุดสักวันหนึ่งแล้วก็พาลูกไปเที่ยวไหมลองคุยกับลูกดูไหมถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยอาจจะเกิดความรู้สึกเกิดความเครียดเกิดความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่และเขาอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าได้นะคะคุณพ่อเนี่ยก็ยังดีนะคะที่พอคุยกับครูแล้วก็รู้สึกว่า ก็จริงๆนะตัวเองก็ทุ่มเททุกอย่างให้กับงานนะคะอยากจะได้เงินเพื่อเอาไปเลี้ยงลูกแต่ไม่ได้คิดเลยว่าสิ่งที่ลูกต้องการนั้นเขาคืออะไรนะคะวันนั้นคุณพ่อก็เลยกลับไปบ้านกลับไปเร็วแล้วก็เจอลูกกำลังนั่งทำการบ้านอยู่คุณพ่อก็เลยบอกว่าเป็นยังไงไหนเล่าให้พ่อฟังซิ การบ้านทำได้ไหมวันนั้นเด็กอึ้งและเด็กก็ร้องไห้พ่อก็ถามว่าร้องไห้ทำไม เขาก็เลยบอกว่าเขาดีใจที่เขาได้คุยกับพ่อเห็นไหมคะแค่อย่างนี้ค่ะแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะก็ทำให้เด็กเขารู้สึกว่าเขาได้รับความเอาใจใส่เขาไม่ได้ถูกละเลยแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะที่ครูอยากจะให้เรานึกถึงนะคะบางครั้งเรารู้สึกว่าการกระทำของเราเนี่ยมันไม่ใช่การละเลยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่บางครั้งเราอย่าลืมว่าคนที่เรากระทำกับเขาเนี่ยเขาต้องการแบบนั้นหรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะกิจกรรมท้ายคาบนะคะก็คือครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยลองไปเซิร์ชหาข่าวที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงนะคะมา1ข่าวนะคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามว่าข่าวที่นักเรียนเอามาเป็นความรุนแรงประเภทใดนะคะมันมีกี่ประเภทนะคะ4ประเภทใช่ไหมคะด้านร่างกายด้านจิตใจ ด้านทางเพศแล้วก็การละเลยทอดทิ้งใช่ไหมคะให้นักเรียนไปหาข่าวมาค่ะแล้วบอกมาว่ามันเป็นด้านไหนนะคะแล้วให้นักเรียนบอกว่าสาเหตุของการเกิดความรุนแรงจากข่าวนี้เกิดจากอะไรและนักเรียนมีวิธีการหรือแนวทางใดในการป้องกันในการแก้ไขไม่ให้เกิดความรุนแรงแบบในข่าวนี้อีกนะคะฝากไว้นะคะครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยใช้สื่อกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอาสื่อนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะอย่าลืมไปทำงานที่ครูได้บอกไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน